สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่อง
ถูไถ ไบเกอร์ ไบกี้
ไมกี้ก็มาวันนี้
จ้ะวันนี้เราจะไปน้ำตกผาแดง
แห่งเมืองกาญนะครับ ถามว่าทำไมไปซ้ำนะฮะ เพราะว่ารอบที่แล้วเราไม่ได้ไปกับแม่บ้านนะ รอบนี้ก็เลยไปกางเต็นท์กับแม่บ้านนะครับ วันนี้แม่บ้านขับคันไหนมา
ขับ Honda Lead125
รถพ่อโก้นะครับ ยังไม่ได้คืนนะ ตอนนี้ยึดมาก่อนนะ <laughs> วันนี้เรามากับคุณอาทิตย์นะ ดูขนของดิ โอ้โห อลังการมากเลย รถย้วยมากบอกเลยทุกคน <laughs> ใช้โช้คเดิมอย่างย้วยครับ วันนี้ก็เอาเต็นท์ใหญ่ไปกางใช่ไหม
ใช่
นี่แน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 ่ตอนนี้เราก็เติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนออกจากบ้านนะครับ แล้วก็เซ็ตทริปทั้งหมดเลยเนาะ รอบนี้ไป3วัน2คืน เดินทางกันดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เวลา
จ้า
ตอนนี้เรากำลังเดินทางสู่จังหวัดกาญจนบุรี เดี๋ยวเราจะวิ่งเส้นบางเลนกำแพงแสนกันนะคะ แล้วก็ไปเข้าเมืองกาญเลย อากาศตอนเช้าก็อยู่ที่ 26 องศา ไม่ร้อนไม่หนาว อยู่กรุงเทพนี่มันอุ่นๆ ไปกาญเราจะเจอหมอกไหมนะ วันนี้เราก็จะดูดตูดคุณอาทิตย์ไปเรื่อยๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะยืนพื้นกันที่ 90 101 นะคะ วันนี้พ่อบ้านถามว่ายิงยาวเข้าการไหวไหมไม่พัก โอเคได้100 กว่าโล ดูซิว่าใครจะตูดเหล็กกว่ากัน อีเสื้อกันฝนไม่รักดี กระโดดออกจากรถ ต้องจัดการแล้ว อีเสื้อกันฝนไม่รักดี ตอนนี้เราก็ถึงบางเลนเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เวลา 6:30 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทางกำแพงแสนกันต่อ
พักเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินทางต่อดีกว่าเนาะ กี้กินอะไรไปคะ
เมื่อกี้กินซีมิต
ก็ยาวไปเลยแล้วกันไม่ไหวค่อยพัก
ยาวไปไหนนะ
<laughs> ไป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 
หลังจากพักดื่มน้ำเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวเราจะไปกำแพงแสนกันต่อเลย ไป
เต็นท์ใหญ่กว่าตัว เต็นท์ใหญ่กว่าตัวคนขับอีก
เมืองกาญอีกไม่ไกลแล้ว เฮ้ ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนเส้น 346 นะคะ ตัวอำเภอพนมทวนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แยกพนมทวนนะคะ เดี๋ยวอีก 23 กิโลจะเข้าเมืองกาญ ข้าศึกบุกอีกแล้ว อยู่ที่ 27 องศานะ ขณะนี้เวลา 7:50 ก็ถือว่าอากาศไม่ร้อน เย็นสบายตอนนี้เราถึงแยกอะไรไม่รู้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะตรงไปแล้วก็เลยไปทางทองผาภูมินะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนเส้น 323 นะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านน้ำตกไซโยกกัน ช่วงนี้นะน้ำตกก็น้ำจะเยอะมาก เพราะว่าเคยมาช่วงนึง แบบ น้ำไม่มีอ่ะ น้ำแทบจะไม่มี ช่วงนี้น้ำน่าจะเต็มนะ เพราะว่าแบบมันอยู่ในช่วงที่แบบมีฝนด้วยอะไรด้วย ดูภูเขาข้างหน้าสิ เหมือนจะมีหมอกด้วย มันจะมีหมอกหน่อยๆ เดี๋ยวเรา แวะเติมน้ำมันกันที่ไซโยกอีกทีหนึ่ง แล้วก็ยาวไปที่พักเลย เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวที่นู่น เพราะว่าที่นู่นก็มีข้าวด้วย เห็นคุณพ่อบ้านบอกว่ามีกะเพราถาดนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วได้มาสำรวจเป็นที่เรียบร้อย
ตอนนี้ก็อยู่เซเว่นนะครับ รอแม่บ้านพักกันหนึ่งแม่บ้าน <laughs> บอกว่าง่วง ก็เลยให้เข้าไปซื้ออะไรกินในเซเว่นก่อนนะฮะ จากนี้ประมาณอีกไม่ไกลมากนะครับ 100 นิดๆแหละก็ถึงแล้ว เดี๋ยวจะแวะเติมน้ำมันที่ปตท.ไซโยกก่อนเนาะ ทำอะไรจ๊ะ
กาชาปองไปแล้วนะ มาเร็ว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 
แม่บ้านฉันมีความสุขอะไรเวลาที่แบบได้หมุนอะไรเงี้ย เก็บไว้ไปเก็บไว้ในเก๊ะ
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปแกะดู ไปเก็บไว้ในเก๊ะรถ
เดี๋ยว แวะเติมน้ำมันก่อน เพราะว่าตอนนี้น้องเชอรี่2ขีดแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเรายังไปไกล เดี๋ยวไปไกลเผื่อมันไม่มีปั๊ม 95 เต็มค่ะ 202 เติมไป 130 บาท ตรงนี้เราก็จะเลี้ยวขวาไปทางน้ำตกผาสวรรค์กันนะคะ ระวังรถด้วย เพราะว่าตรงนี้มันเหมือนแบบ เป็นทางเนินนิดนึง แล้วก็มีโค้งนิดนึง ต้องระวังรถดีๆ
เส้น3091
เราก็ไปใช้ถนนเส้น 3091 นะคะ
เข้าเบอร์
มีร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะข้างทาง แล้วก็ร้านขายของชำด้วย ตอนนี้อากาศ โอ๊ย ไฟเลี้ยวก็ไม่ปิด ตอนนี้อากาศอยู่ที่ 30 องศา ก็ร้อนขึ้นมานิดนึง
อ๋อ
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
มันจะเป็นน้ำตกแค่เส้นสองเส้นนั่นนะเห็นปะ
โอ้นั่นไงน้ำตกเจอแล้ว แต่ว่าในกล้องอะน่าจะไม่เห็นนะเพราะว่ามันไกลมากๆเป็นน้ำตกตกลงมาจากเขาจากหน้าผา ทางก็มีชำรุดบ้างนะ แต่ไม่ถึงกับว่าแย่มากอะเข้าใจปะ <laughs> ทางก็ไม่ชันมากนะ รถขึ้นไหว อันนี้ใกล้จะถึงละที่เราจะไปนี่เราอยู่ข้างล่างน้ำตกเลย นี่ก็จะเป็นทางเข้า น้ำตกผาแดงน้ำใสมากเลย
อันนี้ไหลลงมาจากน้ำตกเลยโดยตรง
อันนี้จะเป็นน้ำที่ไหลลงมาจากน้ำตกโดยตรงเลยนะ
เดี๋ยวมันจะมีทางวิบากนิดนึงนะ
น่ะเห็นไหมน้ำตกสวยด้วยตกจากผาสูงๆเนาะ เหยียบอะไรล่ะบิด ไหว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  ทางก็ไม่ยากนะทุกคนโอ้โหแต่มันก็จะดูแบบเละๆนิดนึงนะแต่ดินมันแข็งอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกด้วยถ้าใครมาช่วงที่ไม่มีฝนก็ ทางสบายอยู่ เดี๋ยวเราจะไปกลางหน้าน้ำตกกันถึงแล้วถึงแล้ว ที่นะมันก็จะเป็นคอนกรีตแค่ท่อนหนึ่งแล้วก็จะเป็นดินแดงท่อนหนึ่งเละๆท่อนหนึ่ง แล้วก็ลูกรังท่อนหนึ่ง เฮ้ยนี่ทุกคนน้ำใสเลย ใช้เจ้า อันนี้บอกก่อนนะ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะแต่มีห้องน้ำแล้วก็มีอาหารตามสั่งขายส้มตำก็น่าจะมีเดี๋ยว อีหยังนี่
เละเหมือนวันที่มานั่นแหละเอาขาประคองไว้นะ
โอ้ยโอ้ย ฉันต้องเสียสละรองเท้าคู่นี้อีกแล้วใช่ไหม ได้ไหม วิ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 สะบัด ประคองไปเรื่อยๆว่ะ
Traction ตัด traction ตัด
โอ้ยโอ้ยแม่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  แม่มือ <laughs>
แป๊บนึง
รอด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  หาที่ดินมันแห้งๆจะไปที่แฉะแฉะให้มันลื่นทำไม
เออตัดป่าเข้าไปเลย
มากางเต็นท์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ โอเค
ได้ครับ
คือเขาให้เราไปหาที่กางเลยแล้วเดี๋ยวจะมีคนไปเก็บค่ากางเต็นท์มีส้มตำด้วย มีอาหารตามสั่งส้มตำโอ้ย
อย่าล้มนะครับ เปิดคันเร่งเบาๆครับเราเอาขาประคองไว้ครับ
โอ้ยแม่แม่ ตอนนี้คือแบบ ไม่ได้นั่งเบาะอารมณ์เหมือนเด็กหัดเดินอะที่แบบนั่งรถอันนั้นอะ ชนต้นกล้วย <laughs>
ครับโชว์เลย
ชนไปเลย
ระวังลื่นนี่อ้อม
ถึงแล้วสวย น้ำขาว น้ำใส เดี๋ยวเราจะไปกลางตรงนู้นกัน อะไรขึ้นได้ไหม โอ้ยขูด เอาไปเอาได้ แล้วฉันจะไปยังไงเนี่ย ฉันก็ต้องยอมให้รองเท้าเปียกอีกใช่ไหม เป้าหมายมีไว้พุ่งชนค่ะ โอ้โห ได้ยินเสียงแหละ เฮ้เฮ้เฮ้ถึงแล้ว ครับท่าน เดี๋ยวเราจะหา จุดกลาง นี่ เดี๋ยวเราจะกางต่อตรงนี้เลย พอดีคนที่มากางเมื่อคืนเป็นเพื่อนของเกม ก็เลยต่อไปเลย น้ำตกผาแดง
แทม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  นี่นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะต่อตรงนี้เลยนะครับพอดีเพื่อนผมมากางพอดีเลยจัดการตรงนี้เลยเดี๋ยวรอให้ดินแห้งกว่านี้นิดนึงแล้วกันแล้วค่อยกางนี่นะครับก็เป็นบ่อจากุซี่ส่วนตัวเลยนะฮะตรงนี้ ไหลมาจากน้ำตกด้านบนนะครับเฟี้ยวเนาะชอบปะ
มากค่ะ
เนี่ยด้านหน้ามาทางนี้แล้วก็เดี๋ยวจอดรถตรงนี้
ได้ไปนู่น
สุดยอดวิวครับทุกคนด้านหน้าเราเป็นจากุซี่นะฮะสามารถลงมาแช่ได้ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นบ้านเรานะครับมีลานจอดรถด้านหน้านะครับเป็นไงรอบนี้กางเร็ววะ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะเดี๋ยวตอนนี้กำลังปรับบ้านให้มันตึงกันนะฮะ
คือเต็นท์เนี้ย มันมีเชือกพยุงเยอะใช่ไหม เราก็ต้องตอกไปทีละจุดแล้วก็ดึงให้ตึง
อุปกรณ์รอบนี้นะครับก็จะมีเต็นท์เครื่องนอนอยู่ในกระเป๋าเรือทั้งหมดนะครับยังไม่ได้เตรียมนี่นะฮะ เต็มเลย ข้างในก็ยังไม่ได้เข้าไปจัดนะครับก็เดี๋ยวมีกาง tarp ด้านหน้านะครับทำเป็นร่มตรงนี้เลย ร่มเงานะครับแล้วก็จะนั่งกินหมูกระทะกินอะไรด้านหน้านี้เลยนะครับเปิดออกมานะฮะ ข้างๆเป็นน้ำตก เดี๋ยวผมจะพาทุกคนย้อนไปที่ร้านค้าด้านหน้านะครับก็คือครัวกลางของที่นี่นั่นเองนะครับพาไปกินกะเพราถาดนะครับอร่อยมาก ทำอะไรจ๊ะ
ดึงเต็นท์ให้มันตึง
ดึงเต็นท์ให้มันตึงอยู่นะครับกลางคืนที่นี่เขาบอกหนาวนะหนาวเลยแหละเดี๋ยวมาดูว่ากี่องศานะครับหน้าไมค์ตรงนี้ก็จะมีตัววัดอุณหภูมินะครับก็สามารถสั่งใน Shopee ของถูไถได้นะนี่ วัดความชื้นวัดอุณหภูมิได้นะครับ tarp กำลังมานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวอุปกรณ์ ที่เราเอามาด้วยละกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเผื่อแบบเป็นแนวทางให้แบบหลายๆคนด้วยนะแต่ตอนนี้ฝนตกเดี๋ยวต้องรีบกาง tarp บังข้างหน้าบ้านก่อนเนาะ
กะเพราหมู ไข่ดาวค่ะ
กะเพ ราถาดเนี่ย49 บาท
49 บาท
ถูกมาก
โหดูข้าวดิ
ฮะ
ดูข้าวดิ
เยอะเนาะ
นี่ เยอะมาก คุ้มอ่ะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นพรมนะเนี่ยพรมแดงด้วยอันนี้เดี๋ยวให้ดูห้องนั่งเล่นก่อนนะครับก็จะมีที่แขวนเครื่องสำอางอันนี้นี่ภูมิใจนำเสนอของเล่นใหม่นะครับ อันนี้คือปั๊มน้ำนะครับถังน้ำไว้อาบน้ำไว้ล้างจานได้เลยเดี๋ยวค่อยมาใช้ให้ดูเอาดูตัวเครื่องครัวก่อน
เครื่องครัวนี่
นี่ มีครบเลยเพิ่งได้มาหม้ออะไรอย่างเงี้ยกระทะอันนี้เตานะครับชุดเครื่องครัวนะครับเดี๋ยวทำจิ้มจุ่มหรือทำอะไรกินเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ยังไม่แน่ใจแล้วก็มีถังน้ำแข็ง20 ลิตรนะฮะอันนี้แม่บ้านพับมา ตรงขาใช่ไหม
ใช่
เอาวางไว้ตรงขาลีดมานะครับตรงนี้เชื่อไหมทั้งหมดนี่ขนมากับมอไซค์นะ2 คันนะ
2 คัน
<laughs> 2 คันนี่ขนมาหมดแล้วนี่มีไฟด้านบนนะฮะเก้าอี้เดี๋ยวกำลังจะกาง เอาปั๊มน้ำมาสินี่ไงเดี๋ยวเอาน้ำตรงนี้เนี่ย
สาธิตวิธีการใช้ค่ะ
ใช่
เอาน้ำใส่เข้าไปถังนี้จุได้ประมาณ10 ลิตรแล้วถ้าเกิดอยากอาบน้ำร้อนทำไงเอาถุงอันนี้ไปตากแดดนะเนี่ยแล้วพอเราใส่น้ำไปเสร็จใช่ไหมเราก็หมุนเกลียวปิดไว้แล้วก็ ปั๊มลมเข้าไป ถ้าเราไม่ปั๊มลมเข้าไปน้องก็จะเมาน้องจะเซน้องจะยืนไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ปั๊มลมเข้าไปแล้วน้องก็จะยืนได้เลยเห็นไหม
เสร็จแล้ว
ล้างรถไหม <laughs> นี่ออกแล้วน้ำออกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอน ที่นอน
จัดที่นอนก่อน
จัดที่นอนนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึง อันนี้ก็จะเป็นหมอนเป่าลมอยากนอนแข็งก็เป่าเยอะๆถ้าอยากนอนนิ่มๆก็ไม่ต้องเป่าเยอะ
ตอนนี้ก็เวลา 4:30 นะครับเริ่มทำอาหารเย็นนะฮะ
เดี๋ยววันนี้จะทำคอหมูย่างกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
งอคือที่นี่สามารถแบบก่อไฟได้เลยที่พื้นอ่ะ
เฮ้ย กับพื้นดิน
อ่าฮะเพราะตรงนี้มันไม่มีหญ้า
เพราะมันไม่มีสนามหญ้าใช่
ใช่ก่อได้เลย
เดี๋ยวเราจะประเดิม
หม้อใหม่
หม้อใหม่ขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กแล้วอันนี้ก็คือกระทะ นี่ ไม่ใช่แค่นี้มีดาบด้วยจ้า
ไอ้ย่า
แล้วเราก็เอาค้อนที่ตีสมออ่ะทุบ
เขียงแตกเขียงแตก
ไม่แต่ เข้าท่าว่ะนี่เห็นไหม
บรรยากาศดีนะครับ คือเราอยู่หลังโขดหินอะ work มาก ถ้าใครแบบชอบความเงียบนะ ตรงนี้เลย แล้วก็เสียงดังได้นะ เพราะว่าตรงนี้น้ำตกมันค่อนข้างดัง ดังกับเสียงคนพูดอีก นี่ครับก็ อร่อยมาก ครั้งแรกนะที่มาทำ คอหมูย่างแล้วก็แบบซื้อข้าวมาทานด้วยนะครับถือว่าอร่อยนะ ขั้นตอนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ เนื้อก็ซื้อมาจากบ้านเลยนะ ก็ไม่ต้องมาหาซื้อแถวนี้นะครับ มีน้องมาเฝ้าเลย คือตอนเนี้ยมืดมาก มืดแบบมืดเลยใช่ไหม 6:40 แบบมืดตึบเลย ฝนตกปล่อยๆนะฮะ แล้วก็มีเจ้าน้องหมาตรงนี้ เห็นปะเงาดำๆเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำกันนะครับ เดี๋ยวซึ่งน้ำเดี๋ยวผมเอง จะอาบน้ำตกด้านข้างนี้เลย ไม่ต้องเดินไกลนะฮะ ส่วนแม่บ้านก็ไปอาบห้องน้ำนะ แม่บ้านบอกไม่กล้า เดี๋ยวเราขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวประมาณ 2 ทุ่มก็คงได้นอนแล้วแหละ เพราะว่ามันมืดอะแล้วก็ไม่มีอะไร ไม่มีไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวต้อง save แบตนะ เพราะว่าเราอยู่2 คืนนะครับ ได้เวลานอนแล้วนะครับ สามทุ่มครึ่งเนาะ เริ่มง่วงกันแล้วก็เลยเดี๋ยวว่าจะนอนเลยแล้วพรุ่งนี้ตื่นมาลุ้นดูว่าจะมีหมอกหรือเปล่านะครับ ด้านบนน้ำตกฝั่งนี้นะฮะ คือตอนเนี้ยฝนมันลงแบบปล่อยๆตั้งแต่ทุ่มนึงนะครับ ตื่นกันครับรู้สึกว่าตอนเช้าฝนไม่ตกแล้วก็ไม่มีหมอกอะเสียดายจังเนี่ยแป๊บนึงค่อยเปิดบ้านแล้วกันจะเหมือนไล่ผาหมอกคือมารอดูหมอก <laughs> ไม่มีหมอก
ทำอะไรอ่ะ ตักน้ำอะไร หนาวไหมแต่เช้าเลย โอ้ น้ำเย็นมากอะตอนเช้า เขาทำอะไรของเขานี่
โอ้สุดยอดทุกคน นี่คือน้ำตกผาแดงฮะ มือนี้ทำอะไรคะ
ไก่ย่าง
ไก่ย่างแล้วก็อันนี้คือ สันคอย่างนะคอหมูหมดตั้งแต่เมื่อคืนวันนี้คงไม่มีอะไรครับเดี๋ยวก็นั่งทานแป๊บๆก็นอนเหมือนเดิมนะฮะพรุ่งนี้เราก็เดี๋ยวเก็บกันแต่เช้าเลยนะครับแต่แบบบรรยากาศได้นะครับดูดิ เป็นไง3 วัน 2 คืนที่นี่
โอเคค่ะ แต่เสียดายเจอหมอกนิดนึง
จะหมอกน้อยนะที่เรามาครั้งแรกนะ ตรงนี้อาจจะมีหมอกยอดเขาเลย เป็นไงที่นี่ค่ากางเต็นท์เท่าไหร่
ค่ากางเต็นท์คืนหนึ่งต่อหัว60 บาท
60 บาท
แต่ว่าที่เนี่ยจะไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะ แต่ถ้าเกิดแบบว่าใครแบบพกโทรศัพท์มาอย่างเงี้ย ก็สามารถ ไป ตรงจุดกลางได้นะ
หัวกลาง
ใช่ มันจะเป็นแบบร้านอาหาร คาเฟ่ไปในตัว นะ ถ้าเกิดแบบมากางหลายคืนอะไรอย่างเงี้ย สัญญาณโทรศัพท์ก็จะมีของ AIS กับ
AIS มีแน่ๆ
TrueMove ใช่
แต่ DTAC ไม่ชัวร์นะ
DTAC น่าจะไม่มีนะ เพราะว่าตอนที่สอบถามมาในเพจนะ ถามลุงลุงบอกว่าจะมี AIS กับ TrueMove
ถ้ากับเราเสียเงินค่ากางเต็นท์ไป2 คืน240 บาททั้งหมด
อ่ะรวม240
ค่าอาหารก็ไม่เยอะนะ
ค่าอาหารไม่เยอะอย่าไปคิดมัน
อยากกินก็กินเท่านั้นแหละ
ใช่ แล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นแบบอาหารแบบกะเพราถาด49 บาทนะทุกคน เหมือนเราซื้อข้าวกล่องกล่อง50 บาทได้2กล่องอะที่เนี่ยพร้อมแล้วค่ะ
เก็บเต็นท์ก่อนยังไม่พร้อม <laughs> เหลือเต็นท์เบลอเลยเห็นไหมนี่
พวกแบบที่รองนอนอะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็มีให้เช่านะ
มีให้เช่า มีให้เช่าเยอะ มีแม้กระทั่งลำโพงบลูทูธ
เฮ้ย ใช่ทีเด็ดลำโพงบลูทูธ20 บาท
แต่ก็มาสู้เสียงน้ำตกไม่ได้
เช่า <laughs> ใช่ ถ้าใครมากางแบบตรงจุดเนี้ยจุดเดียวกับเราอ่ะ ก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงเพลงสักเท่าไหร่เพราะ
น้ำตกดังกว่า
น้ำตกดังมาก
โอเค เดี๋ยวขอเวลาเก็บของ
ใช่เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ไป
ไป
ได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วนะทุกคน มีโอกาสกลับมาใหม่นะครับ ลุงเจ้าของไร่นะครับบอกว่าน้ำมีตลอดปีนะครับ สามารถมาได้เลย ถ้าหน้าหนาวก็จะมีหมอกฟินๆ เล่นน้ำเย็นๆนะครับ เราเดินทางกลับกันนะครับ บ๊ายบาย ดูทางข้างทางไปก่อนนะครับ